ของพ่อนะทุกคน
เออ
แม่ของพ่อ
สวยมาก
มากมากเลยค่ะ
หมุนดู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 
ยินดีมากค่ะยินดีมาก
หมุนดูหมุนดู เป็นตุ๊กตาผีเลย
เอา
จริงๆพี่
ตุ๊กตาบาร์บี้เลย
จริงๆนะทุกคนบอกว่าก็บอกซะ
เออ
แม่ก็ตัดให้อยู่แล้วเพราะทุกคนอยากได้หยังก็คือต้องก็ได้แม่จัด
ชุดคอนเสิร์ตชุดลำแม่ตัดให้
แม่ support
ได้
ทุกปี
อันนี้บ่ได้ไปเกี่ยวหรือว่าบ่ได้อิหยังครับแบบว่าอันนี้ได้ตั้งใจอยากให้เป็นกำลังใจเอื้อยเพราะว่าเอื้อยเฮ็ดงานแล้วก็ราคาแค่นี้เอื้อยก็มีกำลังซื้ออยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ด้วยใจ
เออ
แมนเป็นของ
เออ
แม่แม่นค่ะเป็นของขวัญ
ขวัญ น้องให้เป็นของขวัญ
ถือว่าเป็นการตอบแทนยูริเออ
แมน ตอบ ตอบแทนยูริยูริเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมุมานะแล้วก็ตั้งใจทำงานมาก
แล้วก็ยูริเป็นคนที่ผู้ใดขาดผู้ใดแบบว่าสบายยังสีล่าจังสีนะ
แมน ก็คือน้องยูริต้องแทน
ลองแท่นกันจังสีนะเออให้เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง
เอ อ แม้ว่ามันจะ
หักแท่ง
ไม่มากมายแต่ว่าเราก็ให้ได้ใจเรารักกัน
อันนี้มีค่าหลายกว่าเงินทองมาเดี๋ยวนี้
แมนพี่น้อง
มันแบบว่า มันได้ใจกันจริงๆนะเนี่ยทุบเอิงดูทุบเอิง
บอกยังบอกออก
ไม่ถ้าถามจริงๆ
ดู
ยังก่อนทุกคน
หมายว่า ราคาแค่นี้ ยูริก็ซื้อได้ทุกคนมีกำลังซื้อได้เบิดนั่นแหละ เนาะ
มันบ่แม่นแค่เรื่องราคาดอกพี่น้องมันเป็นคุณค่าทางจิ
คุณค่าทาง
เนอนั่นไงมันก็
ตใจ
จิตใจ
เพื่อ
คุณค่าทางจิตใจอีหลี
ภายภาคหน้าเฮาได้เพิ่งผ้าอาศัยกันเนาะพี่น้อง
เออ
นี่ก็คือการเพิ่งผ้าอาศัยกัน คือจังหนูบอยูงสีโชคกับตกเป็นของยูริซึ่งเขาไม่ทำก็ได้ แต่ว่า
เออ
เขาก็เต็มใจที่จะทำเต็มใจที่ทำมันออกมา แล้วก็ทำมันออกมาดี
สละเวลาการเศร้าเมื่อยอย่าของเออนั่นล่ะ
เอ อ
ที่สุดที่สุดน้องบิวคือที่สุด
ที่ชอบปะ
ที่ชอบบอก
อีกได้
ยังไง
อยากอ่านไง
ที่ให้แล้ว
ไปแล้วเชื่อ ไปสามเทียแล้ว
โอ้ย
หมดน้ำตาแล้ว
เอาพ่อคือซ่อมลูกสาวแห้งแต่พ่อเป็นจังได
พ่อคือชอบลูกสาวเนี่ย
คือซ่อมแน่แต่
ซ่อมเบิ่งความงามมาผู้ใดจะงามกว่ากันอยู่นี่ สาว น้อยสองคนนี้ผู้ใดงามกว่ากันเนาะ
หนูก็งามกว่าแหละเนาะพ่อ
ฮะ
หนูก็งามกว่าแหละเนาะ
จังว่าอยู่
คันเว้าถึงความงามเนี่ย
ความงามนี่ผู้หนึงเคียมผู้หนึงบ่เคียมอะไรวะ เคียมเป็นผู้หนึงเป็นโคโลกเล็กผู้หนึงเป็นเคียม
เอาลงไอเรียกแปลว่าหยังพ่อ
เอียงก็สุดเอียงก็สุดนี่ที่เขา
ชุดเว้าพื้นพ่อ
สุดเว่าพื้น
เพื่อนดิ
สุดเว่าจังซื้อสุดน้องเว่าพื้น
เนี่ย มันนั่นเหลี่ยมนี่เหลี่ยมยังไงบัด
อีกสองมือปรากฏสองมือเอาว่าสิไปส่งแม่ของพาอัน
สิไปส้มแม่ของ ไปส้มแม่ของพา
อ๋อดิ
นี้ใส่ให้น้องบิวชื่นใจ
จริงๆมันยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จ
โอ้น้องบิวน้องบิวซื้อให้ดินี่
น้องบิวตัดให้ค่ะ
แม่จ้ะพ่อ
ป้าดสุดเข้าใจแล้ววะ
พ่อ เป็นของขวัญเพลงตนผู้ลองเพลงตนผู้แท้น้องบิวตัดให้
นี่ บานนี้ เห็นแต่ไปสมนาคุณพื้นเนี่ยต้องอีพ่อเดี๋ยวจะซื้อเรื่องเด้อ
เอาเอา
พ่อกะสิใส่บ่
บ่แล้ว
มันมีสัญญาใจกันอยู่ยูรีกับพ่อ
สัญญาใจกันนี่ เห็นไปใส่ เหลียกให้เขาประเด็ก
เอ
เออ เห็นน่ะ
พ่อว่าเห็นไปใจเหรียญใจต้องของพ่อยังบ่ทันได้อยู่
นั่น
รักซึ่งที่มึงจะนครอ่ะท่านใดเด้อ
บิวถ้าบอกปานนี้ก็สิบ่ได้ซื้อให้พี่
ไก่ซื้อละตัว
เออ
ไปเสือตัว
ไก่สิได้ซื้อตัวปานนี่ล่ะ
ไปจัดการเลยอย่าปล่อยอย่าปล่อยจัดการเลย
มันสิมีอยู่มื้อนั้นน่ะมันรอมาแล้ว เตรียมไว้อยู่พ่อก็อย่าเฝ้าได้
มันน้อยใจกันไปเด้อคนมันน้อยใจไป
น้ อยใจ
ว่ามันคำว่ารักวัดแขนเลยไม่ได้ผู้นี้
อะ
ว่ามันรักวัดแขนเลยเราบอก
เขาลากวัดแล้ว
นอนรับรับรางวัลเสียงแล้ว
เบิ่งแล้วมึงอีกเด้อบิ๊กคุมลิ้นเบิ่งแล้วมึงอีกเด้อ เบิ่งแล้วมึงอีกมันเอาไว้
วัดแขนพ่อเนี่ยสั่น
เอา
วัดแล้วโอ้
ว้าย
5 บาทก็สิเป๊ะไงอยู่เลยเนาะ5 บาทเนาะ
ว้าว
5 บาท
นอนหลับบ่ต้องมาแรง
สิทาเราอยู่นี่เนาะ
นอนหลับบ่มาแรง
ยูริเป็นพยาน
พี่น้องตั้งแต่ว่า
ยูริเป็นพยานยูริเป็นพยาน
จะไปเลี้ยงอัน อะไรยังก็อาหารทะเลพ่อก็ยังตัวแล้วตัวอีกเพราะนั้นได้ไปเกียร์อยู่ใจเย็นๆเด้อของพ่อดาสอมันจะต้องยิ่งใหญ่
มันต้องเลี้ยงอาหารพร้อมมันต้องกินแล้วแล้วก็ ปั๊บต่อ
เออ
โอเคพ่อ
กันเลย
ได้หอดกินเขาได้หอดเลนแฟน
พูดแล้ว
นอนหลับบ่นอนมา
สองตอนนี่
สองตอบ
แรงบ่เป็นพ่อเด้บิวนี่นอนหลับบ่นอนมาแรงนี่
ยันนอนบ่หลับอยู่บ่แล้ว
ว้ายความบอกเป็นต้องมันต้องเขาบอกมันต้องตัดสิทธิ์เด้มา
เดี๋ยวพ่อ
เออ
มีก็ใส่ให้อีเลียนแล้วคันเลด
เออถูกแล้ว
กินเขาวแล้วครับ
ปั๊บเลย
ปั๊บเลยเนาะ
มันเลย บ่เนาะดูดิ
ให้รู้แบบถอดออก
ได้ดู ได้รูปแล้วก็
ให้รู้แบบถอดออก
เมื่อรุ่นไหนให้มันเป้าเหลี่ยมยังสวย
ต้องเรียนมาเนี่ยค่ะ โอเคโอเคค่ะค่ะ
ปั๊บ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 ยังสวย
โอเครับทราบค่ะ
ย่านใหญ่บ่ได้ใส่
ญาติบ่ได้นุ่งก็เลยใส่ก่อน
อะไรมาใส่ก่อน
เออ
ญาติบ่น้องบิวบ่เห็น
อ๋อลองเพลงมันตัวนี้ดิ
แม่นจ้า
แม่นค่ะ
น้องบิวใส่ให้วันที่
น้องบิวตัดให้
โฆษณาให้เขาว่าล่ะ
โฆษณาแล้วโคแล้ว
พ่อแล้วพ่อ ไว้พ่อมาเป็นผู้บา ไว้พ่อมาเป็นผู้บา
ไว้เพิ่น